อะชอเนยบุซลูบิจัน的สัญญาณเตือนภัยเดอะชอเนยบุซลูบิจัน的อายุเวงาเลอายุอายุยาฮวาเลงาเดชอเนี่ยคุณครูล่ะอามาตาล่ะฮอนยางาเดว่าโยฮายายุเวงาเลหลีกเลี่ยงสถานการณ์ทางสังคม น่าโยฮาโมโตเบอหรอมองในแง่ลบ ยงอะไรน่ะอดืฮาอ่อนแองาอะชอเบมาเพอีงาเลเธอถือมาเบโรงเรียนก่อนมาอีโมแล้วเรงอะเก็บตัวฐานเนี่ยอ๋อหรออะชอเนี่ยก่อยตัวเตมากาอีโยฮาเทียเตจอตือเบเองอะสำหรับอะชอเบยบุษลูจัน的สัญญาณเตือนภัยเลยางาดีอยู่ยาหงอะไรเลเลยางาดีอ๋อหรอไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองอาจีเจ้าเลวกว่ามันรับผิดชอบเนี่ยอะชอบไปเดอีอะตือฮาคือมาแล้วเลนือตือชอหาไปเองอะชอบอกว่าอ๋อหรอบะชอเจเจตือมึงก็น่ามาปญาเลยเองอะน่าที่แห่เตอรวยขึ้นล่ะแล้วสตาอูล่าล่ะเธอตือมาไปเองอะโรงเรียนอีก่อยอ๋อหรอมีแต่ไอเทมเจ๋งๆเลย